ดีสองเรื่องครับคุณผู้ชมฮะเริ่มต้นจากแท็กซี่น้ำใจงามช่วงเย็นที่ผ่านมาคนขับแท็กซี่สีฟ้าหมายเลขทะเบียนททหารสสฤษีสามสองแปดห้า คุณสมบุญแต้มเนียนอายุห้าสิบสี่ปี เอากระเป๋าคาดเอวสีน้ำตาลภายในมีเงินสดสกุลดอลลาร์สหรัฐสองมัดรวม สองหมื่น ดอลลาร์คิดเป็นเงินไทยก็ หกแสน บาทเลยนะฮะ และเอกสารมาส่งคืนให้กับนักธุรกิจอียิปต์ชื่อมิสเตอร์โมฮัมเหม็ด บาดาวี
บาดาวี
ที่ลืมกระเป๋าเอาไว้ขณะเรียกแท็กซี่มากับเพื่อนสองคนจากโรงแรมนาซาเวกัสรามคำแหง มาส่งที่เอกมัยสามสิบสี่แยกหก คุณสมบุญคนขับแท็กซี่พลเมืองดีนี่บอกเลยนะฮะว่าหลังจากมาถึงที่หมายผู้โดยสารจ่ายเงินเป็นแบงค์พัน ตนไม่มีทอนก็เลยขับรถไปแลกเงินที่ร้านขายของชำในซอยเอกมัยสามสิบสี่แล้วกลับมาทอนให้แล้วก็ขับรถออกไปตามปกติ แต่พอไปถึงสะพานพระรามสามนึกได้ว่าขณะนั่งมาผู้โดยสารรับประทานมันฝรั่งทอด จึงหันไปปัดเศษมันฝรั่งที่หล่นบนเบาะด้านหลัง พอกำลังจะไปหันหันจะไปปัดเศษมันฝรั่งเนี่ยนะ พบมีกระเป๋าสตางค์สีดำและซองเอกสารสีขาวแต่ยังไม่ได้ดูรายละเอียด ก็คาดได้ว่าคงจะมีเงินสดอยู่ข้างในก็เลยประสานกับสวพ เอฟ เอ็ม เก้าหนึ่ง ประกาศตามหาเจ้าของและเอากระเป๋ามาคืนให้ผู้โดยสารที่สวพเก้าหนึ่ง มีผู้บริหารสถานีวิทยุสวพเก้าหนึ่งร่วมเป็นสักขีพยานด้วย นี่ฮะ คิดเป็นเงินไทยเนี่ยหกแสนเลยนะฮะเพราะว่า
ค่ะ
สองหมื่น เหรียญสหรัฐหรือสองหมื่น
ใช่
ดอลลาร์สหรัฐเดี๋ยวน้องไบร์ท
คิดเป็นเงินไทยก็ หกแสน บาทนะคะ แล้วก็ยังมีเอกสารสำคัญต่างๆอีกด้วยนะคะ
นี่ฮะ นี่พลเมืองดี ขอบคุณมากเลยคุณลุงนะฮะกู้ชื่อของแท็กซี่
ค่ะ